เรื่องราวทั้งหมดเริ่มต้นขึ้นในบ่ายวันที่ สิบสาม ธันวาคม พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ที่ลานจอดรถของห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา บรรยากาศในรถเก๋งเก่าที่จอดอยู่ในมุมอับเต็มไปด้วยความตึงเครียด ดาบตำรวจณรงค์ตำรวจสายสืบมาก ประสบการณ์จากกองสืบสวนภูธรภาคหนึ่งกำลังนั่งอยู่หลังพวงมาลัย เขากำลังปฏิบัติภารกิจที่อันตรายที่สุด ภารกิจหนึ่งในชีวิตนั่นคือการปลอมตัวเป็นพ่อค้ายาเสพติดเพื่อเข้าล่อซื้อยาบ้าจากเอเย่นรายใหญ่ เป้าหมายของเขาในวันนี้คือชายหนุ่มที่วงการรู้จักกันในชื่อจิ๊บไผ่เขียว นามสมมติอาชญากรตัวร้ายที่ตำรวจต้องการตัวมานาน เขาไม่ใช่แค่ผู้ค้ายาแต่ยังพัวพันกับคดีปล้นและทำร้ายร่างกายอีกหลายคดี ดาบรงค์ได้พูดคุยโทรศัพท์กับเป้าหมาย เสียงจากปลายสายใจเย็นแต่น่าหวาดระแวง มีการเปลี่ยนสถานที่นัดหมายหลายครั้งซึ่งเป็นพฤติกรรมปกติของนักค้าที่ระแวดระวังตัวสูง สุดท้ายมาลงเอยที่ลานจอดรถแห่งนี้ทีมสนับสนุนในชุดนอกเครื่องแบบจอดรถอยู่ห่างๆ ทุกสายตาจับจ้องไปที่รถของดาบณรงค์รอคอยสัญญาณ แล้วรถยนต์ Honda สีบรอนซ์เงินคันหนึ่งก็ขับเข้ามาจอดเทียบ ชายหนุ่มที่นั่งอยู่ข้างคนขับคือจิ๊บไผ่เขียว เขาไม่ได้ลงจากรถแต่กวักมือเรียกให้ดาบณรงค์เข้าไปหา ดาบณรงค์เปิดประตูลงจากรถเดินเข้าไปที่รถของคนร้ายตามแผน ทว่าในวินาทีนั้น สิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น จิ๊บไหวตัวทัน เขารู้ว่านี่คือการล่อซื้อ เขาไม่พูดพร่ำทำเพลง แต่ชักอาวุธปืนขึ้นมาแล้วยิงใส่ดาบณรงค์ในระยะเผาขน กระสุนเจาะเข้าที่ร่างของดาบณรงค์เขาล้มลงทันที ทีมสนับสนุนที่เห็นเหตุการณ์รีบเข้าชาร์จ เกิดการยิงต่อสู้กันอย่างดุเดือดกลางลานจอดรถ แต่คนร้ายอาศัยความชุลมุนขับรถฝ่าวงล้อมหลบหนีไปได้ ดาบตำรวจณรงค์ผู้กล้าหาญเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ จากนั้นร่างถูกนำส่งโรงพยาบาลเพื่อการชันสูตร การล่อซื้อที่ล้มเหลวได้ แปรเปลี่ยนเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่และมันได้จุดชน วนให้เกิดปฏิบัติการไล่ล่าคนร้ายที่ฆ่าตำรวจซึ่งดุเดือดและเข้มข้นที่สุดครั้งหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์คดีอาชญากรรม หลังจากก่อเหตุยิงดาบตำรวจณรงค์จี๊บไผ่เขียวและแฟนสาวที่มาด้วยกันในรถได้เหยียบคันเร่งหนีออกจากที่เกิดเหตุอย่างบ้าคลั่ง พวกเขารู้ดีว่าสิ่งที่เพิ่งทำลงไปไม่ใช่แค่การยิงต่อสู้ธรรมดา แต่มันคือการประกาศสงครามกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ การหลบหนีของพวกเขาเริ่มต้นขึ้นณ วินาทีนั้น พวกเขา ไม่ได้มุ่งหน้ากลับบ้าน หรือไปยังที่ที่ตำรวจคาดคิด แต่ขับรถ มุ่งหน้าไปยังจุดนัดพบที่เตรียมไว้ล่วงหน้าในเขตรอยต่อของจังหวัดที่นั่น พวกเขานำรถ Honda ที่ใช้ก่อเหตุไปจอดทิ้งไว้ในป่ารกข้างทาง แล้วเปลี่ยนไปใช้รถกระบะอีกคันหนึ่งที่เพื่อนในเครือข่ายนำมาจอดรอไว้ให้ โทรศัพท์มือถือทุกเครื่องที่ใช้ในการติดต่อล่อซื้อถูกถอดซิมการ์ด และโยนทิ้งไปคนละทิศคนละทาง พวกเขาตัดขาดตัวเองจากโลกภายนอก เหลือเพียงการติดต่อผ่านเครือข่ายใต้ดินที่ตำรวจยังแกะรอยไปไม่ถึง จิ๊บไผ่เขียวไม่ใช่อาชญากรธรรมดาเขาเติบโตมาในแวดวงนักเลงและยาเสพติด เขารู้ดีว่าตำรวจจะทำงานอย่างไรรู้ว่าต้องทำลายหลักฐานอะไรบ้างและเขามีเครือข่ายลูกน้องที่พร้อมให้ความช่วยเหลือในการหลบหนี ความโหดเหี้ยมบวกกับความรอบคอบในการทำลายหลักฐานทำให้เขาเป็นคู่ต่อสู้ที่อันตรายอย่างยิ่งสำหรับตำรวจขณะที่ร่างของดาบณรงค์ถูกส่งไปโรงพยาบาลและทีมพิสูจน์หลักฐานกำลังเก็บปลอกกระสุนในที่เกิดเหตุจิ๊บไผ่เขียวและแฟนสาวก็กำลังเดินทางหายเข้าไปในความมืดพวกเขาได้ก้าวข้ามเส้นจากผู้ค้ายากลายเป็นฆาตกรสังหารตำรวจข่าวการเสียชีวิตของดาบตำรวจณรงค์แพร่กระจายไปทั่วกรมตำรวจอย่างรวดเร็วการสูญเสียเพื่อนร่วมอาชีพที่ปฏิบัติหน้าที่อย่างกล้าหาญได้สร้างแรงกระเพื่อมอย่างรุนแรง มันไม่ใช่แค่คดีฆาตกรรมแต่มันคือการยามเกียรติและศักดิ์ศรีเช้าวันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งเนี่ยมีการเรียกประชุมด่วนนายตำรวจระดับสูงบรรยากาศในห้องประชุมเต็มไปด้วยความเงียบบนจอโปรเจคเตอร์คือภาพใบหน้าของจี๊บไผ่เขียวและประวัติอาชญากรรมทั้งหมดของเขาเขาไม่ใช่อาชญากรธรรมดาอีกต่อไปแต่คือผู้ต้องหาอันดับหนึ่งที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติต้องการตัวและในที่ประชุมนั้นมีคำสั่งเด็ดขาดให้จัดตั้งทีมสืบสวนพิเศษขึ้นมาทันทีภารกิจของเรามีเพียงหนึ่งเดียว พลิกแผ่นดินล่าตัวจี๊บไผ่เขียวและผู้ที่ให้ความช่วยเหลือเขาทั้งหมดมาดำเนินคดีให้ได้ไม่ว่าจะต้องใช้กำลังคนหรือทรัพยากรมากเท่าใดก็ตามโต๊ะทำงานของเรากลายเป็นวอลลุ่มขนาดย่อมเราต้องคิดให้เร็วกว่าคนร้ายหนึ่งก้าวเสมอ ความท้าทายคือเรากำลังไล่ล่าคนที่รู้จักพื้นที่มีเครือข่ายกว้างขวาง และพร้อมจะยิงต่อสู้กับเจ้าหน้าที่ทุกวินาที แม้จิ๊บไผ่เขียวจะทำลายโทรศัพท์ที่ใช้ในการล่อซื้อไปแล้ว แต่เราเชื่อว่าเขาต้องหาทางติดต่อเครือข่ายเพื่อหลบหนีการไล่ล่าของเราเนี่ยจึงเริ่มต้นขึ้นในโลกที่มองไม่เห็นในอากาศวันที่ สิบห้า ธันวาคม ทีมสืบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีของเราทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เราเริ่มจากการตรวจสอบเบอร์โทรศัพท์ ต้องสงสัยทั้งหมดที่เคยติดต่อกับดาบณรงค์ในช่วงก่อนเกิดเหตุ และเราพบเบอร์หนึ่งเป็นเบอร์แบบเติมเงินที่เพิ่งเปิดใช้งาน เราเชื่อว่านี่คือเบอร์ของจิ๊บ แต่คนร้ายอย่างเขารู้ดีว่าตำรวจจะตามรอยจากโทรศัพท์จึงมีการเปิดปิดเครื่องสลับซิมและเปลี่ยนเครื่องไปเรื่อยๆทำให้การระบุตำแหน่งที่แน่นอนเป็นไปได้ยากเหมือนการไล่จับผีที่โผล่โผล่โผล่แต่เขาพลาดไปจุดหนึ่งเขาไม่ได้หนีคนเดียวเขามีแฟนสาวไปด้วย เราระบุตัวตนแฟนสาวที่อยู่ในรถวันเกิดเหตุและเริ่มแกะรอยโทรศัพท์ของเธอแทนแม้เธอจะระวังตัวแต่ก็ไม่ได้มีวินัยเท่าจี๊บ และนั่นคือจุดอ่อนของพวกเขา เราจับสัญญาณได้โทรศัพท์ของแฟนสาวเปิดใช้งานช่วงสั้นๆ และสัญญาณสุดท้ายที่จับได้มาจากเสาสัญญาณในอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีซึ่งอยู่ในเขตของตำรวจภูธรภาคเจ็ด แม้จะเป็นพิกัดกว้างๆแต่นี่คือเบาะแสแรกที่จับต้องได้ บอกเราว่าพวกเขากำลังมุ่งหน้าไปทางตะวันตก อาจเพื่อหาทางข้ามชายแดน ข้อมูลนี้ถูกส่งต่อไปยังทีมภาคพื้นดินทันที การไล่ล่าที่เคยมืดมนเริ่มมีทิศทางชัดเจนขึ้น แต่การตามหาคนสองคนในพื้นที่ป่าเขากว้างใหญ่ของสวนผึ้งก็ไม่ต่างจากการงมเข็มในมหาสมุทรเราต้องการเบาะแสเพิ่ม ทีมสืบสวนลงพื้นที่เข้าไปในทุกซอกมุมของโลกใต้ดินที่จิ๊บไผ่เขียว เคยข้องเกี่ยวเรากดดันเครือข่ายของเขาทุกคน ทั้งเพื่อนลูกน้อง หรือแม้แต่ศัตรู เพื่อหาใครที่ให้ที่พักพิง วันที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด ธันวาคม การกดดันเริ่มได้ผล เราได้รับข้อมูลจากสายข่าวรายหนึ่งว่า จิ๊บกับแฟนสาวไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อนเก่าที่เปิดฟาร์มหมู อยู่ในเขตรอยต่อระหว่างราชบุรีกับกาญจนบุรี นี่คือเบาะแสสำคัญที่สุดที่เราได้รับ เรานำตำแหน่งเสาสัญญาณครั้งก่อนมาเทียบกับที่ตั้งฟาร์มหมูต้องสงสัย และพบว่าอยู่ในรัศมีเดียวกัน ตอนนี้เราค่อนข้างมั่นใจว่าเราเจอรังของเขาแล้ว แต่การจะบุกตรวจค้นฟาร์มขนาดใหญ่ที่อาจมีคนคุ้มกันและอาวุธ เราต้องมีหลักฐานแน่นหนากว่านี้ เราจึงใช้วิธีเฝ้าติดตามอย่างเงียบๆ ทีมสืบสวนแฝงตัวในพื้นที่รอบฟาร์ม เฝ้าสังเกต ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และในที่สุดความอดทนก็เป็นผล เราตรวจพบรถกระบะคันหนึ่งขับออกจากฟาร์มตอนกลางดึก มุ่งหน้าไปตลาดแห่งหนึ่ง ผู้ลงจากรถไปซื้อของคือ แฟนสาวของจิ๊บไผ่เขียว ตอนนี้เรามั่นใจ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าพวกเขาอยู่ที่นั่น เมื่อยืนยันเป้าหมายแล้วทั้งทีมสืบสวนจากส่วนกลาง ตำรวจภูธรภาค เจ็ด และหน่วยปฏิบัติการพิเศษ เปิดปฏิบัติการร่วมเข้าปิดล้อมฟาร์มหมูกลางดึกคืนวันที่ สิบเก้า ธันวาคม ทีมของเราเคลื่อนกำลังเข้าสู่พื้นที่รอบฟาร์มอย่างเงียบเชียบ ใช้ความมืดเป็นเกราะกำบัง ค่อยๆวางกำลังปิดล้อมทุกเส้นทางเข้าออก บรรยากาศตึงเครียด ทุกคนรู้ดีว่าเป้าหมายคือฆาตกรมีอาวุธและพร้อมยิงต่อสู้ เราวางแผนเข้าจู่โจมช่วงรุ่งสาง ซึ่งเป็นเวลาที่คนร้ายน่าจะหลับลึกและไม่ทันตั้งตัว ทว่าจิ๊บ ไผ่เขียว ระวังตัวและมีสัญชาตญาณของอาชญากรเต็มเปี่ยม อาจเพราะเสียงสุนัขเห่าผิดปกติ หรือเพราะลางสังหรณ์ เขารู้ตัวว่ากำลังถูกปิดล้อมยังไม่ทันแสงแรกของวัน เสียงปืนก็ดังขึ้นจากในฟาร์ม เขายิงปืนขึ้นฟ้าเพื่อเปิดทาง ก่อนวิ่งฝ่าความมืดออกทางหลังฟาร์มซึ่งเป็นป่ารก ทีมของเราเข้าปะทะและไล่ติดตามทันที เกิดการยิงต่อสู้เป็นระยะระในความมืด แต่ด้วยความชำนาญพื้นที่และความบ้าบิ่น เขาฝ่าวงล้อมหนีไปได้อีกครั้ง แม้พลาดเป้า แต่เราไม่ได้ล้มเหลวทั้งหมดในเซฟเฮาส์ที่เขาเพิ่งหนีไป เราพบร่องรอยและหลักฐานสำคัญหลายอย่าง รวมถึงหมายเลขโทรศัพท์ใหม่ที่เขาใช้ติดต่อเครือข่าย เช้าวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม ทีมพิสูจน์หลักฐานเข้าตรวจอย่างละเอียด เราพบซิมการ์ดโทรศัพท์ที่ถูกหักทิ้ง และยังตรวจสอบประวัติการโทรออกล่าสุดในระบบได้ ทีมไซเบอร์ของเราทำงานแข่งกับเวลา แกะรอยจากเบอร์ใหม่ และพบว่าการโทรออกครั้งสุดท้ายคือการจองห้องพักที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งในอำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรี เขาไม่ได้หนีไปไกลแต่เปลี่ยนที่ซ่อนตัวไปยังสถานที่ที่เชื่อว่าตำรวจจะคาดไม่ถึงข้อมูลทั้งหมดถูกส่งตรงมาที่เราตอนนี้รู้แล้วว่าเป้าหมายอยู่ที่ไหนไม่มีโอกาสให้พลาดอีกปฏิบัติการครั้งนี้ต้องรัดกุมและเด็ดขาดเราไม่ส่งกำลังเข้าพื้นที่ทันทีแต่เรียนรู้จากความผิดพลาดครั้งก่อน ใช้วิธีส่งสายสืบแฝงตัวเป็นนักท่องเที่ยวเข้าไปในพื้นที่รอบรีสอร์ทเพื่อยืนยันเป้าหมายและสำรวจภูมิประเทศไม่นานสายสืบยืนยันกลับมาจิ๊บไผ่เขียวและแฟนสาวอยู่ที่นั่นจริงๆทุกอย่างพร้อมแล้วทั้งกำลังคน ข้อมูลและแผนการเหลือเพียงรอจังหวะเหมาะสม วันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม เราวางแผนปฏิบัติการรัดกุมที่สุด ครั้งนี้จะไม่มีการจู่โจมผลีผลามแต่จะเป็นการปิดล้อมอย่างเงียบเชียบ ตำรวจจากกองปราบปรามและตำรวจภูธรภาคเจ็ดในชุดนอกเครื่องแบบทยอยเข้าสู่พื้นที่รอบรีสอร์ทแฝงตัวไปกับชาวบ้านและนักท่องเที่ยวค่อยๆควบคุมพื้นที่ทีละนิดโดยไม่ให้เป้าหมายไหวตัวรีสอร์ทแห่งนี้ตั้งอยู่กลางป่ามีภูมิประเทศซับซ้อนง่ายต่อการซ่อนตัวของคนร้ายและก็เอื้อต่อการปิดล้อมของเราเช่นกัน เราเฝ้าสังเกตตลอดทั้งวัน เห็นความเคลื่อนไหวของจิ๊บและแฟนสาวพวกเขาดูผ่อนคลายอาจคิดว่าหนีรอดมาไกลพอแล้วโดยไม่รู้เลยว่าทุกย่างก้าวอยู่ในสายตาของเราเมื่อดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าความกดดันทวีขึ้นทีมของเราทุกนายเข้าประจำตำแหน่งรอเพียงสัญญาณเดียวแผนคือรอจนถึงช่วงเวลาที่มนุษย์หลับลึกและไม่ระวังตัวที่สุด รุ่งสางของวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม พอศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ท่ามกลางอากาศหนาวเย็นของฤดูหนาวในกาญจนบุรี ทีมปฏิบัติการพิเศษเริ่มเคลื่อนกำลัง เราใช้ความเงียบและความมืดที่ยังปกคลุมค่อยๆคืบคลานเข้าไปยังบังกะโลเป้าหมายที่จิบไผ่เขียวและแฟนสาวนอนอยู่ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยความระมัดระวัง เราทราบว่าคนร้ายมีอาวุธปืนร้ายแรงและพร้อมจะต่อสู้จนถึงที่สุดแผนคือเข้าชาร์จให้เร็วและเงียบที่สุดเพื่อไม่ให้เขามีโอกาสคว้าอาวุธทีมจู่โจมชุดแรกลุยถึงหน้าประตูบังกะโลสัญญาณมือถูกส่งต่อทุกคนเข้าประจำตำแหน่ง และในวินาทีที่แสงแรกของดวงอาทิตย์เริ่มสาดส่อง ตำรวจวางกำลังทีมของเราบุกเข้าไปในห้องแต่จิ๊บไผ่เขียวไม่ยอมจำนนเขาวางปืนไว้ข้างเตียงเสมอ ทันทีที่เสียงของเราดังขึ้น เขาคว้าปืนแล้วยิงสวนทันทีเกิดการยิงปะทะกันในห้องพักที่แคบ แฟนสาวของเขากรีดร้องด้วยความตกใจจิ๊บฉวยความชุลมุนนั้นพังหน้าต่างกระจก แล้วกระโจนหนีออกทางหลังบังกะโลซึ่งเป็นแนวป่าเขาไม่ยอมถูกจับทางเดียวคือยิงต่อสู้เพื่อเปิดทางหนีทีมปิดล้อมด้านนอกไล่ติดตามทันทีเสียงปืนดังขึ้นเป็นระยะระ การไล่ล่าขยับจากในห้องพักสู่ป่ารกข้างรีสอร์ทขณะทีมหนึ่งปะทะกับจิ๊บอีกชุดเข้าควบคุมตัวแฟนสาวในบังกะโลเธอยอมจำนนโดยดีการยิงต่อสู้ดำเนินไปจิ๊บซึ่งชำนาญพื้นที่ป่ายิ่งกว่า วิ่งหลบหนีและยิงตอบโต้เป็นระยะแต่เขาก็ถูกวงล้อมของตำรวจบีบเข้ามาเรื่อยๆจนกระทั่งจนมุมที่บริเวณไร่มันสำปะหลังท้ายรีสอร์ทเขาไม่มีทางหนีอีกณจุดนั้นแทนที่จะยอมมอบตัวเขาเลือกจะยิงต่อสู้เป็นครั้งสุดท้ายเขาตัดสินใจจุดจบของตนเองและในที่สุดหลังการปะทะระลอกสุดท้ายเสียงปืนจากฝั่งคนร้ายเงียบลง ทีมของเราค่อยๆเคลื่อนเข้าไปตรวจสอบพบร่างของจี๊บไผ่เขียว นอนแน่นิ่งอยู่บนพื้นดิน ข้างกายมีอาวุธปืนตกอยู่เขาเสียชีวิตในที่เกิดเหตุจากปฏิบัติการวิสามัญฆาตกรรมของเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ย การไล่ล่าที่เริ่มต้นจากการสูญเสียชีวิตของดาบตำรวจณรงค์ปิดฉากลงด้วยการจบชีวิตของคนร้ายมันคือบทสรุปที่ไม่มีใครต้องการแต่จำเป็นต้องเกิดขึ้นเพื่อความสงบสุขของสังคมคดีปิดบัญชีไผ่เขียวสิ้นสุดลงทิ้งไว้เพียงเรื่องราวของการสูญเสียความกล้าหาญของเจ้าหน้าที่และเป็นเครื่องเตือนใจว่าเส้นทางของอาชญากรไม่เคยมีปลายทางที่สวยงามขอบคุณที่ร่วมติดตามการสืบสวนอันยาวนานและดุเดือดนี้มาจนถึงบทสรุปสวัสดีครับ